งผ้าไหมนะคะ สีดำนะคะ คุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงนะคะ แบบป้ายติดตะขอนะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่บุญเตือนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่บุญเตือนนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ สั่งตัดนะคะผ้าถุงผ้าไหมสวยๆนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจเนาะอยากตัดผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าคะสนใจนะคะ อยากตัดผ้าถุงนะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถเข้าดูเข้าชมได้เลยนะคะ ว่าทางร้านของเรานะคะ มีผ้าถุงมีผ้ารุ่นไหนแบบไหน ให้คุณลูกค้าได้เลือก แล้วสั่งตัดเป็นผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย กดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้เลย เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้เลยนะคะ มากกว่า ห้าพันสี่ร้อย รีวิว คุณลูกค้าคะเข้าดูเข้าชมก่อนได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะวันนี้นะคะ คุณพี่บุญเตือนนะคะแจ้งรอบเอวนะคะสามสิบสามสะโพกสี่สิบเอ็ดนะคะ ความยาวผ้าถุงอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้ว ความยาวผ้าถุงอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลือกใช้นะคะ ผ้าไหมสีดำเลือกใช้ผ้าไหมสีดำผ้าไหมคืออะไรผ้าไหมสีพื้นนะคะ คุณลูกค้าคะที่นี่เลยรุ่นเดียวกันกับที่น้ำนำมาตัดเสื้อนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้ารุ่นเดียวกันเป็นผ้ารุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ เป็นผ้าไหมทอเครื่องสามตะกอเป็นผ้าไหมสีพื้นทอเครื่องสามตะกอสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเป็นผ้าถุงได้เลย สั่งตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาชื่นชอบสนใจรุ่นไหนแบบไหนแจ้งเข้ามาได้เลย ผ้าถุงรุ่นนี้นะคะ ขอแจ้งก่อนว่าเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะเป็นผ้าถุงแบบป้ายนะ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะ แจ้งรอบเอวสะโพกความยาวเข้ามาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาแจ้งรอบเอวสะโพกเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่ทราบว่าใส่สะโพกเท่าไหร่นุ่มขออนุญาตตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size นะคุณลูกค้าขา free size คืออะไร free size ก็คือคุณลูกค้านะคะ แจ้งแค่รอบเอวเข้ามาพอนะคะคุณลูกค้าขารวมไปถึงความยาวผ้าถุงที่ต้องการนะคะ ปกติเนาะที่นุ่มใส่นะคะ ที่เป็นผ้าถุงป้ายแบบเนี้ยความยาวอยู่ที่สามสิบห้านิ้ว ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าโอเคความยาวสามสิบห้านิ้วพอคุณลูกค้าก็แจ้งแบบนี้ได้เลยใส่เอวนะคะยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเนาะอันนี้คุณพี่อ่าเอวสามสิบสามนะคะสะโพกสี่สิบเอ็ดความยาวอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วตัดได้คุณลูกค้าคะอยู่ที่คุณลูกค้าสั่งเลยนะคือจะตัดให้นะคะตามตามนะคะรายละเอียดที่คุณลูกค้าส่งมานะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะคุณลูกค้าเนาะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทค่ะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะคะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถสั่งตัดได้เลยเนาะแล้วอีกสองร้อยเก้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าดูเนื้อผ้าก่อนสวยละมุนมากๆคุณลูกค้าขาซักเครื่องได้เลยนะซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะคุณลูกค้าขาซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือรีดง่ายดูแลรักษาง่ายมากๆค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคุณลูกค้าขาอีกสองร้อยเก้าสิบบาทเนาะเพราะว่ารุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าขาขอบอกก่อนว่า เป็นงานผ้าไทยเป็นงานผ้าไหมนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยสวยๆแบบนี้เลยอันนี้จะเป็นเอวสามสิบ เอวสามสิบสะโพกสี่สิบความยาวอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มจะใส่ให้ดูเนาะใส่ง่ายใส่สบายค่ะคุณลูกค้าค่ะผ้าถุงรุ่นนี้นะคะเป็นอะไรที่ใส่ง่ายใส่สบายยืนใส่นั่งใส่นอนใส่ใส่ได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าถุงผ้าไทยผ้าไหมสีดำนะสวยไหมเนี่ยสวยมากๆเลยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าดูคุณลูกค้าชมก่อนเลยนะคะเป็นผ้าถุงผ้าไทยที่ใส่ง่ายที่สุดในโลกคุณลูกค้าจ๋าบริเวณแผ่นกลางตัวนี้มันจะแบ่งเป็นสามส่วนเนาะแผ่นกลางอยู่ตรงด้านหลังแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะติดตะขอค่ะ ติดตะขอชุดแรกค่ะ คุณลูกค้าเนี่ยแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนะอย่างนุ่มมันนุ่มใส่เอวสามสิบไงโอเคเอวสามสิบค่ะคุณลูกค้าขาติดตะขอเรียบร้อยติดตะขอเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าขาจากนั้นนะคะป้ายมา ก่อนติดตะขอด้านชุดที่สองค่ะเนาะแบบป้ายติดตะขอจะมีตะขอสองชุดจะมีตะขอด้านในแล้วก็ตะขอด้านนอกนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะนุ่มนะคะถ้าเป็นผ้าถุงแบบป้ายแบบนี้เห็นไหมมันจะเหลื่อมกันอยู่นิดนึงเพราะว่าอันนี้ความยาวสามสิบห้าเพราะว่าด้านในตัวด้านในที่เป็นผ้าถุงสำเร็จนุ่มจะใส่อยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วนะคะคุณลูกค้าเนาะอ่าเอวสามสิบนะคะรุ่นนี้นะเอวสามสิบสะโพกสี่สิบเนาะความยาวผ้าถุงอยู่ที่สามสิบห้านิ้วสำหรับผ้าถุงแบบป้ายสำหรับผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยและที่สำคัญสามารถเลือกผ้าได้นะเพราะว่าทางร้านของเรานะคะมีผ้านะคะให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายรายการนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าเข้าชมเข้าช็อปได้เลยคุณลูกค้าเข้าชมเข้าช็อปได้เลยนะคะคุณลูกค้านะชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะมีให้เลือกให้ช็อปเยอะเลยนะมีสีดำนะถ้าถ้าแบบว่าที่ตัดกันเยอะๆก็คือจะมีผ้าพื้นที่เป็นสีดำแบบนี้แล้วก็จะเป็นสีขาวนะคะ นี่ค่ะจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยอันนี้ใช้เลือกใช้นะคะผ้าไหมสีขาวโอโมเลือกใช้ผ้าไหมสีขาวโอโมนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะเดี๋ยวน้ำตัดให้นะคะนี่เลย แจ้งรอบเอวมาเลย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณลูกค้าเนาะโอนมาจำ หนึ่งพัน บาทอีกสองร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยนะคะอันนี้เอวสามสิบสะโพกสี่สิบความยาวอยู่ที่สามสิบห้านิ้วนะคะคุณลูกค้านะใส่ง่ายใส่สบายค่ะใส่ง่ายใส่สบายค่ะคุณลูกค้าค่ะจับแบบนี้นะแผ่นที่อยู่ตรงกลางนะคะไว้ด้านหลังแบบนี้โอเคจากนั้นติดตะขอค่ะ เอาติดตะขอชุดที่หนึ่งจ้า นี่ค่ะติดตะขอชุดที่หนึ่งเรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าขาอ่าติดตะขอชุดที่สองค่ะนี่แหละผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอเราสามารถขยับตะขอได้เราสามารถขยับตะขอได้นะคะไม่ว่าเราจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงนะคะคุณลูกค้านะเราสามารถขยับตะขอได้เองเลยนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะคะคุณลูกค้านะราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณลูกค้านะชื่นชอบสนใจนะคะผ้ารุ่นไหนสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงดูแบบผ้าดูแบบนะคะดูทรงผ้าถุงก่อนได้เลยนะคะคุณลูกค้านะว่าคุณลูกค้าน่ะชอบนะคะทรงไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคุณลูกค้านะสำหรับผ้าถุงเนาะรวมไปถึงนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาสนใจสั่งตัดเสื้อเนาะวันนี้นะคะใส่นะคะเป็นคอสี่เหลี่ยม เสื้อคอสี่เหลี่ยมนะคะ คุณลูกค้าขาความยาวแขนอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ สิบแปด นิ้วเช่นเคยค่ะ คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งตัดได้เลยนะ สั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ แจ้งรอบอกเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวตัดให้ ถ้าตัดเป็นชุดนะ ถ้าตัดเป็นชุดนะคะ เสื้อกับผ้าถุงนะคะ ก็ถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นผ้าสีพื้นนะ ถ้าเป็นผ้าสีพื้น แต่ถ้าเป็นผ้าไหมแบบที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ทั้งชุดเลยเนี้ย สองพันเก้าร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะคะ ชื่นชอบสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ รวมไปถึงนะคะ ผ้าสีพื้นมีเยอะแยะมากมาย ให้ชมให้ช็อปคุณลูกค้าค่ะ ผ้าสีพื้นมีเยอะแยะมากมายให้ชมให้ช็อปนะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวขอให้ดูขออนุญาตให้ดูเบื้องต้นก่อนเนาะนี่เลยค่ะ สีเหลืองทอง สีฟ้าน้ำทะเล สีชมพูบานเย็น คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหน คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลย ผ้ารุ่นนี้ดีดีมากเลย คุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบาย ดูแลรักษาง่าย ข้อนี้คือสำคัญมากๆ คุณลูกค้าขาดูแลรักษาง่าย ใช้กับผงซักฟอกได้แบบปกติเลย คุณลูกค้าขาสูตรปกติเลย ไม่ต้องแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรให้มันยุ่งยากเสียเวลา คุณลูกค้าขารับแบบนี้นะคุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยสำหรับนะคะผ้าตัดเสื้อสำหรับผ้าตัดเสื้อสวยแบบไหนนี่ไงเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เลยคุณลูกค้าขาเป็นผ้ารุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยเป็นผ้ารุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะนี่เลยค่ะสั่งซื้อผ้าตัดเสื้อหนึ่งชิ้นสี่ร้อยเก้าสิบบาทนุ่มแถมถุงผ้าให้หนึ่งใบถ้าพี่จ๋าสั่งซื้อสามชิ้นแบบเนี้ย แถมให้สามใบรวมไปถึงจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษสามผืนนี้ในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะและที่สำคัญคุณลูกค้าเลือกได้เลยคุณลูกค้าชอบสีกลมสีชมพูบานเย็นสีฟ้าน้ำทะเลแล้วก็สีเหลืองทองหรือว่าจะเป็นสีแดงคุณลูกค้าเลือกผ้าได้เลยคุณลูกค้าชอบผืนไหนคะคุณลูกค้าชอบสีไหนคะคุณลูกค้าแจ้งได้เลยนะเดี๋ยวนุ่มส่งให้นะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยหรือว่าจะสั่งซื้อสีดำสีขาวนะไปตัดเองได้เลยนะคะพี่นะเฉพาะค่าผ้านะคะเฉพาะผ้านะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละสี่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็แถมถุงผ้าให้ด้วยแล้วกันค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยเนาะยังไงวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่บุญเตือนนะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน รีวิวต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนนะคะอยู่จังหวัดอะไรฝากดูฝากชมด้วยมีผลิตภัณฑ์เยอะเลยนะเราดูเราชมกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วกดคำว่าทั้งหมดได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ